ทธยังอยู่เอ้ยอยู่หรือเปล่าน่าจะอยู่นะ
ทำไมผมหาไม่เจอ
ฮัลโหล
Hi ชิงเหอ
น้องมาหรือเปล่านี่อ่าน้องอยู่น้องอยู่ไฮไม่ใช่ชิงเหออ๋อไม่ใช่ชิงเหอด้วยว้ายไม่ใช่ชิงเหอ Who are you อยู่ไม่ใช่จิงเหอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชิงเหอ
อืมไม่ใช่ชิงเหอด้วย
ฮะใช่เลยใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่พี่น้องเนาะ Who are you อ่าเข้าเข้าเข้าใช่ใช่อ้าวใช่เนาะจิงเหอทำอะไรอยู่น้องจ้าพอดีน้องมา
แล้วเขาจะคุยให้เราอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม
รอน้องตอบก่อน
ไม่มีทำอะไรว้าย
ไม่มีทำอะไร
กินข้าวหรือยังน้องมาเหรอใช่ใช่แปลเอากดแปลเอา
อืมกดแปลเอา
เดี๋ยวสิ เราพูดน้องกดแปลยังไงอะ
กดแปลเอาน้องมาก็กดแปลเอากินแล้ว
แล้ว
ห้าสิบเคจีกุดกุดล่ะ
หาเรื่องโดนด่าอีกแยะ
ลองดูที่เราลอง test ระบบดูซิว่าเราจะโดนไหม Today live
เอาชิงเหอสวยขึ้นชิงเหอสวยขึ้น
สักพัก ไม่ได้ <laughs> ไว้ไม่ได้กูดกูดล่ะไลฟ์อ่ากูดกูดกูดไลฟ์ thank you thank you อ่าวันนี้น้องไลฟ์นะครับวันนี้น้องมีไลฟ์
ออนไลน์เหรอ
ขึ้นขึ้นน้องจ้าต้องถามน้องเป็นภาษาอังกฤษว่าขึ้นจอไหมเนี่ย you say hi everyone ไหมเย็นตาโฟฝากตามโอเลี้ยงทีจะแปลอะไรสักอย่างเริ่มยากแล้ว
เริ่มช็อตละ
อืมเริ่มช็อตแล้วอ่าวันนี้น้องไลฟ์วันนี้น้องไลฟ์นะครับวันนี้น้องไลฟ์นะเนี่ยน้องแวะมาตรวจงานแล้ว
What time?
อืมคนสวยมาเลี้ยวว่ามาเลี้ยวมาเลี้ยว thank you thank you thank you นะนี่ขอบคุณมากนะน้องแวะมา
ชิงเห อ Today you กินยาหรือยัง
<laughs> later อีกสักครู่อีกสักครู่อ่าพอดีเลยน้องมาพอดีเลยพี่จิงเหอสี่สองสี่เจ็ดเนี่ยคุณโอเลี้ยงช่วยขึ้นมาคุยหน่อยพี่โน่มาพอดีน้องอยู่มาโอเคค่ะโอเคค่ะอ่า everyone in my room talk with you every day every day you น่ารักน่ารัก up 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 ทุกวันเอาเอาซี่ภาษาไทยบวกอังกฤษ
อืม
คืออันไม่อ่าเดี๋ยว คุยอันไม่ไลฟ์ครับ คุยอันลง story อยู่ ติ้งตองลา why โอ้ why no no say ติ้งตองลา อ่า ไม่รู้ ไม่รู้ ฉันไม่รู้
จริงเหอไม่รู้
<laughs> No you ติ้งตอง <laughs> you ติ้งตองเออน่ารัก น่ารัก คุณโอเลี้ยงครับ คุณ คุณจะแอบฟังไม่ได้นะครับ เนี่ย โอเลี้ยงเขาเข้ามาแล้ว เขาอายุไหนเข้ามาเธอเนี่ย
มาแล้วเหรอ
อืม โอเลี้ยงเข้ามาแล้วรอบหนึ่งพี่ แต่ไม่รู้ว่าอายุไหนเข้ามา
เขาไม่มั่นใจว่าเป็นน้องหรือเปล่า
รู้รู้รู้จัก อืม อะไรอ่ะ please again เออ ซื่อบื้อ same same เอ่อ ดื้อแล้วกัน อ่ะ ง่ายดีบอกน้องไปเลย คุณโอเลี้ยงนี่ไงยูทเข้ามาแล้วแต่เขาไม่ยอมขึ้น
โอโม
ไม่ดื้อ อ๋อ ชิงเหอไม่ดื้อ อ๋อ ชิงเหอไม่ดื้อ อ๋อ จูบ
จริงเหอะไมู่ดื้อ
จูบู brother say ชิงเหอดื้อ ชิงเหอ ชิงเหอดื้อค่ะ อ่า เดี๋ยวสักครู่น้องก็จะขึ้นไลฟ์แล้วนะ อ่า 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 จูบูดื้อ โอเค จูบูดื้อเนาะ ไปแล้วทุกคน โอเคครับ โอเคครับ ได้ไหมเป็นไร น่ารักนะครับ แวะมาทักทายนะครับ เพื่อนๆ น่ารักดี น่ารักดีน้อง อืม miss you miss you นะครับ
อืม
เมื่อวานไม่ไม่ว่างนะ แต่เราก็แอบดูน้องนะครับ ต้องบอกว่าให้กำลังใจในทุกๆวันแหละนะครับ ถึง ยังไงก็ตามนะจ๊ะ เออ ทุกคนดูดูเงียบนะครับ
อะไรนะครับครับพี่ไม่ได้ดูเลยครับพี่เพิ่งจะเนี่ยพี่เพิ่งจะขึ้นพี่เพิ่งจะเข้าเต็มเต็มวันนี้แหละทุกคนซื่อบื้อทุกคนซื่อบื้อ
รอน้องไลฟ์อยู่ เอ่อ
ก็ทุกคนซื่อบื้อดิ
ชิงเหอ เอ้ยเอ้ยขุยอัน say everyone ซื่อบื้อ everyone ดื้อดื้อ same same
Who teach you
ทำไมเสื้อผ้าในรูปนี้ถึงเหมือนกับของฉันล่ะ ขุยอันติงตอง yes good good ชิงเหอ good
เออกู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 
ขุยอันติงตองล่ะ สวยมากนะนี่ เสื้อเสื้อเขาเรียกอะไรอะภาษาอังกฤษผมลืมเสื้อแล้ว
ฮูดอันนี้ฮูด
ชื่อบือ
ลองถามสิ Who teach you ใครสอนเนี่ย
อืมใครสอน
อ๋อขุยอันดื้อ top one yeah you number two
ทู
จิงเหอ number two ขุยอัน number one yeah เยี่ยเลี่ยง number three เยี่ยเลี่ยง very ดื้อ very very ดื้อ จิงเหอดื้ออืมอะอะไรอะอะไรอะ no no จิงเหอ no เก้าเก้า no จิงเหอ number two นี่ไง D E sister say you number zero พี่ชายสวัสดีครับ
พี่ชายมา
พอดีเลยน้องมา
พี่ชายสวัสดีครับ
อ่า พี่ชาย come in my room my brother กลับบ้านก่อนเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับพี่จัสโอเคครับ อ่ะน้องอยู่พอดีก็ได้คุยกันในระหว่างที่อ่ารอน้องขึ้นไลฟ์นะครับ ก็พี่ๆก็เข้ามา เดี๋ยวพี่ฉายพี่ฉายคุยกับน้องก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งคุยกับน้องก่อนคุยกัน คุยกับน้องก่อนพี่ สายนี้นี่ของจริงนะครับเนี่ย
พี่ชายมากระหน่ำอย่างเดียวเลย
อืม พอดีน้องมาน้องมาให้กำลังใจในห้องก็อ่ะน่ารักมาก เดี๋ยวพี่เดี๋ยวคุยกับน้องก่อนพี่อ๋อพี่ฉายดื้อแย่แย่พี่ฉายดื้อ
พี่ชายน้ำเมื่อวานแล้วอย่างเงี้ย
แย่ช่วงนี้เหนื่อยจริงๆ <laughs> นี่พี่ฉายน้องอยู่ในห้องกำลังคุยกับเราอยู่ครับ พอดีเลย พี่มา น้องบอกว่าพี่อย่าดื้อ
ใช่น้องบอกพี่ชายดื้ออันดับหนึ่ง
จริงเหรอเชเออนี่
สรุปใครสอนน้องอะอยากรู้จังเลย พี่แจนเหรอ
อืมเย่เอ๊ะ อันนี้อะไรอะคุณรู้คำว่าซื่อบื้อหรือไม่ อ๋อจิงเหอรู้ด้วย โอ้ you understand you understand ซื่อบื้อ very good
ชิงเหอ Who teach you say ซื่อบื้อ
วันนี้ใครจะโดนคำแรกครับเนี่ยซื่อบื้อเนี่ย โอ้โห ใครจะโดนก่อนเถอะ น้องน่าจะเรียนรู้จากความหมายนี่แหละ จาก Google Translate
มันจะมัน มันสับลึกเหมือนกันนะ
อ้าว ชัดชัดทุกคนแท็กลาโอเคโอเค thank you thank you เดี๋ยวจะเข้าไปดูน้องนะครับ ก็ you turn on everyone come in my room ให้กำลังใจ
See you.
อืม รอน้องไลฟ์
ที่เขาบอกว่าทุก คนสอนเหรอ
thank you thank you boss thank you ชิงเหอ
เจอกันเดียวเจอกันเดี๋ยวเจอ
อ่านะครับรอน้องรอน้อง อ้าวแสบมาอยู่นี่เมื่อกี้ไปป่วน ยี่ยี่อยู่ ใช่แสบมาอยู่นี่ อ่า you turn on everyone meet you meet you ล่ะ ในระหว่างเอ้ยแต่น้องบอกเสื้อตัวนี้เหมือนของน้องนะครับ น้องเนยเก่งมากนะเนี่ย เอาเสื้อเหมือน ใช่ เก่งมากเลย กินเจอดื้อหายเลย อ๋อ ทุกคนสอน ฮะ ไล่ซะแล้วฮะ
อ้ำเดี๋ยวผมขอตัวลงก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห พี่ซ่าพักก่อนนะครับ
โอเคครับขอบคุณ
อืมพักผ่อนนะพักผ่อนนะ
พักผ่อนนะพี่นะพักผ่อนนะครับ
โอเคครับพี่ ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ขอบคุณพี่ซ่าครับขอบคุณครับ อ่ะน้องน่าจะไปเตรียมตัวขึ้นไลฟ์วันนี้ชิงเหอไลฟ์นะครับผมวันนี้น้องบอกเองนะครับ ว่าไลฟ์แน่นอนอ่าชิงเหอมีไลฟ์นะจ๊ะวันนี้นะครับทุกคนคุยอันลา